ของดีจากเหล่าเสือโก้ครับ น้ำเงินนี้ก็ เจ้าบ้าน จากอำเภอพายุครับ
ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับมันหนาวมาก
มา มาเจอกันที่ โรงเรียนพายุวิทยาครับ ต้องดูแล้วครับ น้องๆนี่ประเภท ฝีมือจัดจ้านทั้งคู่ครับ นี่อนาคตถือว่าเป็นยอดมวยครับ
เออไปซื้อรุ่นกัน
ดูรูปร่าง ถือว่าใกล้เคียงครับ อาจารย์ วีรชัยงามวิไลครับเอามวยมาดูตัวที่เสาธงด้วยครับอาจารย์วีรชัยครับ ที่มาแทนแจ๊บจิ๋วนะครับแล้วก็มาแจ้งชื่อที่ประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ ต่อยกับลามั่นนะครับ เอาละครับ มุมแดง ของดีเลยครับคู่นี้ของดีเลยครับ ดูครับ อุ้ยเสียบแหลมครับ เอา นี่แหละครับ เขาบอกว่า ไม่กลัวงูดินเจ้าที่เลยครับ ทางด้านของทีมงานสจิตประเสริฐครับ สิงห์คอปเปอร์ครับแดงน้ำเงินนี่ พยัคฆ์มงคลเลยครับอ้าวหมดยกที่หนึ่งครับ
สู้ได้ครับตัวเล็กครับตัวนี้เล็กถ้าต่อยกับเราก็สบายเลยครับเล็กครับตัวเล็ก
ขอขอบคุณนะครับผู้ให้การสนับสนุนและศิษย์เก่าของพยุยาเพื่อการศึกษานะครับ ก็ขออนุญาต เรียนให้ พี่น้องแฟนมวยทุกท่านได้ทราบนะครับว่าวันนี้เราก็มี ผู้ใหญ่ใจดีนะครับมามอบสนับสนุนรายการมวยนี้นะครับ นายโปรโมเตอร์ ผู้การสนับสนุนนายกิตติพจน์นะครับวิริ
ห้ามลงราคานะครับผมห้ามลงราคานะครับ
วิริยะโรจน์นะครับสสบัญชีรายชื่อ รองหัวหน้าพรรคชาติไทยเออพรรคเพื่อไทยนะครับ ท่านดรอภิชารายมศรี ท่านเสริมศักดิ์ มูลรองในสถานี
สวัสดีหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าท่านนะครับ
รถไฟศรีสะเกษ
เออสีเกตของผมว่า
นะครับ แล้วก็มีท่านธนากิจไพบูลย์สสพรรคภูมิใจไทย
วันนี้ต้องขอบคุณท่านดรอภิชาระยับศรีดรช้างนะครับวันนี้มอบตัวแทนนะครับนายสถานีรถไฟศรีสะเกษ นายเสริมศักดิ์บุญรองนะครับ นี่ต้องขอบคุณนะครับหัวใจยังอยู่กับพี่น้องบ้านเราเสมอนะครับแล้วก็คิดถึงทุกทุกท่านเสมอนะครับโดยเฉพาะพี่น้องชาวอำเภอพยุนะครับขอบคุณท่านดรช้างนะครับมาเริ่มยกสองนะครับ บนเวทีครับ หมื่นกับหกพันครับมวยเด็ก มวยเด็กมวยเด็กครับอ้าวได้ชมได้เชียร์กันแบบเต็ม เต็มที่เลยครับคู่นี้ห้ายกนะครับ ทะเลาะแล้วครับ พยัคฆ์มงคล ทะเลาะแล้วครับ อ้าวสิงห์คอปเตอร์ ดูครับ ผมเข่าจากเราเสือโก้ครับมาดูครับเข่าชนเข่าแล้วครับ นี่มาบรรยากาศบรรยากาศหน้าหนาวครับ มีเสียงเชียร์ นี่ผอ.เดชบอกว่าชินแล้ว ไม่รู้ความเหน็บความหนาวเป็นยังไงผอ.เดชบอกว่าชินแล้ว ได้ดูมวยสนุกทุกคืนนี้ก็พอใจแล้วครับ วันนี้มามาร่วมทำบุญสมทบซื้อรถรับส่งนักเรียนครับ
สี่แล้วนะครับ
อ้าวนี่ยกสองครับ โยกนี่วางแข้งขวาครับสิงห์คอปเตอร์อ้าวล้วงลำตัวดูในพยัคฆ์พยัคฆ์มงคล มาดูครับหมุนหมุนหมุนอ้าวนี่ซ้ายซ้าย จิ้มไปจิ้มจิ้มไปจิ้ม ดูครับ เอาดูครับ มาเลยครับแหลมครับสิงห์คอปเตอร์ พยัคฆ์มงคลเปิดเกมตลอดครับ นี่ถือว่าเป็น ประเภทมวยสร้างคู่นี้ถือว่าเป็นมวยสร้างครับรุ่นเล็กๆค่ายสิงห์บ่อน้ำเอาน้ำเงิน โอ้ยครัวพิชาติครัวพิชาติมาวันนี้มาถอดมงคลด้วย สิงห์คอปเตอร์สิงห์คอปเตอร์โอ้โห จังหวะเข้าเบรกครับมาสามดอกครับเข่าของไอ้เจ้ามุมแดงเลยครับ โอ้เอาแล้วครับมาวันนี้ทีมงานสอจิตประเสริฐมากันเยอะครับ หมดยกที่สองครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
ไม่เดี๋ยวมันชี้ใจจ้ะ
ขอบคุณท่านนายกประยูรเดชหานนะครับ จาก ท่านนายกเทศมนตรีตำบลผือใหญ่นะครับ ขอบคุณท่านนายกสมศักดิ์ธรรมวัฒน์ นายกองค์การมหาส่วนตำบลตำแย แล้วก็ท่านนายกสมคิดอุทาธร นายกองค์การมหาส่วนตำบลพยุ ท่านนายกวุฒิชัยภูมิมานะครับนายกองค์การมหาส่วนตำบลของสวัสดิ์นะครับแล้วก็วันนี้ท่านเดินทางมาเป็นเกียรติมาชมมวยด้วยนะครับต้องขอบคุณอย่างสูงยิ่งเลยครับ แล้วก็ผู้ให้การสนับสนุนนะครับ นายมุกบุรีสังลานายกองค์การมหาส่วนตำบลละออก นายสามารถ มันทศรีครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตองปิด
ครับครับคุณไตเติ้ล
มาดูยกที่สามนะครับ ยกที่สามนะครับแดงสิงห์คอปเตอร์ครับ จังหวะก่อนระฆังจะดังนี่จังหวะเข้าเพลงครับโอ้สามดอกครับเข้าในมาดูยกนี้ครับพยัคฆ์มงคลครับน้ำเงินครับ เจ้าบ้าน วันนี้เจอผู้ชก สมน้ำสมเนื้อเลยครับ ภาษามวยก็บอกว่าได้เชียร์ครับ อ้าว แข้งขวาครับสิงห์คอปเตอร์ พยัคฆ์มงคลก็ยังไงครับพยายามที่จะทะเลาะในครับ สู้ในด้วยครับ เอาแล้วครับ พยัคฆ์พยัคฆ์มงคล เสือมงคลเอา โอ้โอ้ยโอ้ยเอาแล้วครับ โอ้ โอ้ โอ้ยเอาแล้วครับแบบนี้ครับ โอ้ นักชกจากอำเภอเหล่าเสือโคร่งครับแดงเอาพยัคฆ์มงคลต้องเดินครับ ต้องเดินให้ถึงตัวครับ ยกที่สามนะครับ โอ้มวยยกมือลึกครับคู่นี้แต่ว่าสู้กันชนิดที่ นี่รุ่นพี่อายเลยครับ ยกที่สามนะครับ คิดช้าทำช้าไม่ได้นะครับพยัคฆ์มงคลครับ ดูครับ ตั้งรับ ตั้งรับจับทางครับนี่ครับจังหวะสองครับคอปเตอร์ โอ้มีเข่าด้วยครับ โอ้พยัคฆ์มงคลล็อกแล้วคล้องแล้วคล้องแล้วครับ โอ้สนุกครับ สนุกครับแบบนี้ครับอ้าวหมดยกที่สามครับ อาจารย์สาครครับอาจารย์สาครที่ประชาสัมพันธ์ครับช่างถาอดีตช่างถามาแล้วคุยกับช่างถาแป๊บนึง
ขอบคุณท่านนายกวุฒินัยนะครับทุมมานะครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคำสวัสดิ์ ท่านนายกบุญธรรมโคดม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนเพ็ง ท่านนายกทองไข ทองประดิษฐ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวค้านะครับ ที่ท่านได้มาให้การสนับสนุนแล้วก็ มาเป็นกำลังใจให้กับนักมวยในขณะนี้นะครับ
อ่ะมาดูยกสี่ครับ ยกสี่ครับ ยกสี่ครับ เอาแดงสิงห์คอปเตอร์พยัคฆ์มงคลโอ้โหมาดูครับหน้าดูเลยครับเครียดนะครับแบบนี้ครับ ดูครับนี่แข้งขวาครับพยัคฆ์มงคลเดินต่อครับโดนสวนด้วยขวาครับ มาดูครับวันนี้ต้องยอมรับเลยครับ ดูใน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  ดูครับชกละเอียดครับ วันนี้มาวางแผนละเอียดนะครับสิงห์คอปเตอร์ เอาทีมงานสั่งเดินนะครับพยัคฆ์มงคล ยกสี่ครับ ดูครับแก พยายามทะเลาะครับ เจ้าถิ่นครับ แต่ว่าทางสิงห์คอปเตอร์นี่แกมีโต้มีเถียงครับนี่ครับ นี่จากอำเภอเราเสือโก้ครับ เอามาอีกแล้วครับ ล็อก ล็อกอ้าวได้ไหมเสียบ เอานี่ครับพยายามโต้ครับมาอีกแล้วครับ โอ้โห สุดยอดคู่มวยเด็กครับหมื่นหกครับคู่นี้ครับนี่สิงห์คอปเตอร์ครับแข้งขวาเอาพยัคฆ์มงคลโดนจิ้มหมัด ทีบแล้วเสียบครับทีบแล้วเสียบครับนี่ครับ มาดูครับมีหมุนออกข้างหมุนออกข้างแล้วแทงครับ โอ้ยถือว่า ไอ คิว ถือว่าสมองมวยนะครับ มาเดินอ้าวหมดยกก่อนครับ คู่ต่อไปครับให้มารอเลยครับ คู่ต่อไปก็จะเป็นเทพมงคลกับเอกภพเทพมงคลแจ้งมาที่ สี่พันสามร้อย หลังจากนั้นนะครับ ก็จะเป็นยอดพยัคฆ์สิทธิ์ต้นน้ำกับนินจาแก่นนรสิงห์มวยไทย คู่ที่เจ็ด ก็จะเป็นทางด้านของ พรทิพย์วอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับจะเจอกับนพรัตน์สิทธิ์บ่อน้ำ แล้วก็จะไปต่อที่คู่ที่แปดนะครับเทพฤทธิ์ สิทธิ์นายกจินบัวน้อยกับน้องเต้ปอปิยพลคู่เก้าพรเสน่ห์วอเทคโนหลวงปู่สวงกับอัศวินลูกบ้านเขินคู่ที่สิบให้เป็นแทนเพชรสทบอลกันทรมกับเสือกัปตันสจิตประเสริฐสิบเอ็ดมนต์สวรรค์วอเทคโนหลวงปู่สวงกับโชคดีเพชรแสงทองแล้วก็จะเข้าสู่คู่พิธีเปิดนะครับอัญมณีสิทธิ์บ่อน้ำกับบิวตี้แก่นนรสิงห์มวยไทยครับตามนี้ครับ ดูยกสุดท้ายครับ ดูยกสุดท้ายครับแดงสิงห์คอปเตอร์พยัคฆ์มงคลเอาน้ำเงินครับ ดูครับ พยายามไล่พยายามคล้องพยายามรวบครับพยัคฆ์มงคลครับ เวลาที่เหลือครับ ยกหน้านี่ไม่มีแก้ตัวนะครับตัดสินกันยกนี้ครับ พยายามเหยียบจับคันเร่งเลยครับทางด้านของพยัคฆ์มงคลเลยครับ ดูครับสมองมวย ไอ คิว ครับ สิงห์คอปเตอร์ ถือว่า ครบเครื่องเลยครับวันนี้มาแบบครบเครื่องครับ มาเลยครับในครับ หนึ่งหมื่นกับหกพันเลยครับ มาดูครับเสียบเอา โอ้จากอำเภอเหล่าเสือโก้ครับแดงนบดินลูกหลานจากอำเภอพายุครับศรีสะเกษแดงในอุบลเลยครับ มาดูครับ โอ้ตัวเล็กครับแต่ว่าชกกันสนุก เอา หงเหินก้องกวานดูตัวหลังประชาสัมพันธ์ครับหงเหินก้องกวานดูตัวหลังประชาสัมพันธ์เลยครับอ่ะเดี๋ยวรอ ผลการแข่งขัน ไปที่มุมแดงเลยครับสิงห์ คอปเตอร์สจิตประเสริฐครับคว้า